ไปแล้ว ไปแล้ว
มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
จักช้างจักอันนั้น
เอานี่
มาแล้ว มา เยอะ เสียงจังได๋คัก พ่อใหญ่ พ่อใหญ่สงสัย เฮา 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 เศร้า ไอ้เสื้อปอกไว้ เสื้อปอก
เอา
จี้เลยเนาะ
เอา มา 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 เอา เห็นไหม มา เอา เอา เฮ้ย เอา เอา เอา
เฮา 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 ที
โอ้ เกิดเหตุระทึกนะครับ ขณะถ่ายทำวิดีโอนะครับผม สุพรรษาติดแรงมากเลยนะครับ ไม่สามารถที่จะถ่ายเหมือนแต่ก่อนได้นะครับผม เพราะว่าห่วงพ่อมากเลย พ่อใหญ่ท่านก็ ตกใจนะครับผมจะวิ่งเลยให้ ตากล้องของเราขึ้นไปขี่พ่อใหญ่นะครับสุพรรษาห่วงพ่อมากเลยครับผม ก็เลย ต้องให้ขึ้นขี่นะครับผม ช้างห่วงพ่อนะครับ ก็ ว่าจะปล่อยให้วิ่งมากิน หญ้าด้วยกันนะครับผมกินฟางนะครับนี่ฟาง แต่สุพรรษาห่วงพ่อมากเลยครับ เอาหันหน้าพ่อใหญ่มานี่หน่อยเร็ว ไปกินกับพ่อด้วยกินกับป้าป้าด้วย รักป้าป้า ไปสาไปลูกไป เอาสารอพ่อสารอพ่อสารอพ่อ สารอพ่อ สุพรรษาแล้วเหยียบ <laughs> มาถม
เนาะ กินหญ้าอะไรนี่
ช้างงอแงนี่วันนี้
เนาะป้ากลับบ้านปะ
บอกว่า ปล่อยมาหาพ่อใหญ่ แล้วมางอแง ห่วงพ่อแรงเกินนี่เดี๋ยวจะให้พี่ปาเอากลับบ้านแล้วเนี่ยอย่างนี้นี่
เนาะ
ไปกลับบ้านกับพี่ปาไป
ไป เยอะ
ไป
ไปเร็ว
ไปกลับบ้านกับพี่ปาไป
ไป ไปกลับบ้านไป
ไป
ไป
ไปกลับบ้านกับพี่ปา
อะไรนี่มานี่มานี่สา จุกกอดพ่อ ไปกลับบ้านไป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 
ไป
มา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 
ไปไปไป
มา อะไรนี่อ๋อ อะไรนี่อ๋อเยอะเยอะเยอะกลับบ้านเนาะ
พี่ปาไป
วิ่งหนี นี่มา
ไปไปไป
เอา
เดี๋ยว
อะไรแบบนี้ ไปไปไป ไปไปไป
ไปกลับบ้านกับพี่ปาล์มเด้อ
ไป
ไปกับพี่ปาล์ม
โอ้ยโอ้ยอะไรแบบนี้ เยอะไม่ยอมกลับบ้านเยอะ
อะไร
โอ้
เกเรเด็กเกเร ผมไปกลับบ้านกับพี่ปาล์มเลยดื้อโพด
ไปไปไป ไปเร็ว เอา
ไปไปกลับบ้านกับพี่ปาล์มเด้อไปไปไป ไปพี่ปาล์มเอากลับบ้านเลยไป ไปกลับบ้านกับพี่ปาล์มไปไป สาไปกลับบ้านกับพี่ปาล์มสา
เออ
ไปปาล์มพาไปกลับบ้านไปปาล์มไป ปาล์มมากลับบ้านเลย
เยอะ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 
เย้
เยอะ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 ไปไป สา เยอะเยอะเยอะลุงเยอะ
งอแงไม่ยอมกลับบ้าน
ป้าไปหาไปอ้อปะ
ไปปาล์มมากลับบ้านปาล์มไป
ไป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 
ไปกลับบ้านเลย สา กลับบ้านกลับบ้านเร็ว
มาเร็วมาเร็ว มามามา ไป
ไปไปพี่ปาล์มไปไป ไปไปไปอู้เนาะ ไป กลับบ้าน เย้
โอ้
อะไรอย่างงี้อีกวะ
ไปหรอกสารอพ่อเนาะ
เอารอพ่อเอาถ้างั้นก็
ไปกับพ่อเนาะเขาว่าเนาะ
เอาขึ้นขี่กลับเลยเนาะ
ครับ
เอาขึ้นขี่กลับพร้อมกันถ้างั้นถ้าไม่ยอม ไปก็ขึ้นขี่กลับเลย เดี๋ยวจะให้ขึ้นขี่กลับพร้อมกันนะครับเพราะว่า สาไม่ยอมกลับบ้านนะครับมาลูกมา มาไม่ยอมกลับบ้านพี่ปาล์มขึ้นขี่เลยให้ขึ้นขี่กลับไปครับพร้อมพ่อเนาะ มา
โอ้ย
ก้อย
ขี่ง่ายกว่าต้นอ้อย
<laughs> ดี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 
โอ้ย
ก้อย
โอ้ย นี่ออกโต้กับ
เอายืนคู่กันหน่อยครับเอาคู่กันหน่อย เอา
แหมจียันเอาหรอ ปะ
เอาคู่กันหน่อยคู่กันหน่อย ไปกลับบ้านปะ กลับบ้านเราปะเร็ว มันยังอีกหลวงพ่อ ดันกินบ่
ไปไป
ช้าเก่งมากเลยช้านี่
โอ้ย
คอยลูก
โอ้ย
เดินกลับบ้านพร้อมพ่อเลยนะครับ วันนี้งอแงวันนี้งอแงติดพ่อแรง ติดพ่อแรง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันเลยงานนี้มันอยากโยกเลย
เดินหัวเชิดเลยฮะพรรษา
โอ้ย โอ้ย จริง โอ้ย
หนึ่งว่ะ
หนึ่ง คุณเสือวองไงกลอย
อันแต่ซอสตะกอนบืนนะ ที่ออกนะ
จะยอมเฮ้ยเท่าไหร่ ไอ้หนึ่งอันนี้งานนำเฮ้ย
เลือกตีบืนดูเรื่องงามเลยเนาะ
เอาหันมาพ่อลูกหันหน้ามาทางนี้นะครับหันหน้ามาควันด้น หันหน้ามาคู่กันนะครับ เอาชูงวงเร็วเอา ขวัญต้นขี่มา ขี่มาอีกขวัญต้น เอาบนสูงพอลูกชูงวงเร็ว
สูงบนสูงบน
บนสาวสาวบนสูงสา
สูงสูง
เก่ง
สูงบนสูงบนสูง
บน
สูงมานี่
บน เก่งมากสุพรรณษาเก่งมากเลย สุดที่รักของแม่แม่ โอ้ต้นอ้อต้นอ้อคำรามแล้ว
เก่งเด้อ
ไป
ลืมเบิดแล้ว
แสดง
ทีนี้เรา
เดี๋ยวเราไปยืนหน้าป้ายทางเข้าบ้านนะครับป้ายนางฟ้านะครับผม ไป คนละข้างอยู่คนละข้างกันแหละ พอเฮ้า เอยู่นั่นปั๊มอยู่นั่นแหละพ่อใหญ่เดินขึ้นมาพ่อใหญ่ นั่นสวยสวยนั่นแหละ พ่อใหญ่พ่อ ชูง่วงชูง่วง ยินดีต้อนรับครับผม ยินดีต้อนรับครับ สวยงามสวยงาม พอแล้วพอแล้ว สถานที่ท่องเที่ยวบ้านนิชาดาครับ Family SRITHAPTHAI ยินดีต้อนรับครับผม
คนละฟังพอกระลูก
น่ารักมากเลยลูกๆก็
เดียวขึ้นแล้ว
ว่าอะไร
รักพ่อ
มาแล้วเนี่ย
บ่ไล่เลยแล้วลมแห้งหมดอยู่ตรงนั้น
ว่าอะไรยูทูบเหรอขายของนะของอื่นว่าอู้
นี่นะมันยังใช้อยู่ตรงหน้ามันลมแห้ง
ยังว่า
เฟซยังบ่ได้เลย
หามงคลล็อกคอ
เดี๋ยวเราจะรอต้นอ้อด้วยนะครับตอนนี้น้องฟูจิกำลังจะไปพา ขี่มานี่นะครับผม มาโปรโมทนะครับการท่องเที่ยวสักหน่อยนะครับวันนี้ อีเสือหนึ่งลื้อเสือ
คือเรื่องงานคือ
มาแล้วครับต้นอ้อ
โอ้ย
เฮ็ดท่า เฮ็ดท่าจะย่องคือได้เพิ่นแต่ว่า
แม่นปัญญา
โอ้โหครับ ลูกๆดีใจ วันนี้
เห็นแต่เขาก็อยากจกคือกัน บ่รอสิ
ภาพน่ารักน่ารักครับวันนี้เอามาฝากแม่ๆครับผม เดี๋ยวเราจัดอยู่หน้าป้ายหน่อยเนาะอยู่ยังไงกันบ้างครับอ่ะ สุพรรษาต้วมเตี้ยมนะฮะ พ่อใหญ่อยู่ นั่นแหละตั้งลำเทียบพ่อใหญ่ทำไม สาตั้งลำเอาพ่อใหญ่มาอยู่กลางก่อน นั่นละเอาไกลงงไหม ไกลงงไกลงงเฮานั่นแหละสายอยู่นั่นแหละออกมา สวยสวยสวยนั่นแหละสวย สวยงามมาก บนสูงชูงวงลูกชูงวงเร็วลูกๆเร็ว อ๋อชูงวงเนี่ยอ๋อบนสูงอ๋อ สวยบ้านนิชาดายินดีต้อนรับครับผม ยินดีต้อนรับครับ มาเที่ยวได้นะครับ ครับวันนี้เก็บภาพสวยงามนะครับมาฝากแม่ๆนะครับผม ช้างครอบครัวนะครับวันนี้ ก็ไปมาเที่ยวได้นะครับบ้าน FAMILY SRITHAPTHAI สถานที่ท่องเที่ยวบ้านนิชาดา FAMILY SRITHAPTHAI ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพวกเราครอบครัว FAMILY SRITHAPTHAI นะครับ สุพรรษาพ่อใหญ่ต้นอ้อก็ขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ เอาบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายหน่อย ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม